สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนุษย์เทพ channel นะครับ นะครับ คลิปที่แล้วย่ำเฝือนะครับ ย่ำเฝือเสร็จแล้วคลิปนี้ มาเป็นลู่นะครับ ลู่เพื่อให้ พื้นนาเรียบนะครับเพื่อจะเตรียมการหว่านนะครับ นี่ครับ ก่อนทำเป็นสภาพอย่างนี้นะครับหญ้ากับข้าวเขียวนะครับ นี่ครับ พอดูย่ำเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังลู่นะครับ นี่ครับตรงไหนที่สูงก็จะกดให้เขาหน่อยนะครับ ตรงไหนที่ต่ำเราก็เปิดเปิดดินครับเพื่อพยายาม ไม่ให้ตรงนั้นลึกนะครับ ไม้รูดนี่ ที่อื่นเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับแต่ที่ ที่ผมใช้กันแถวบ้านผมเขาเรียก อีเหินนะครับพี่พี่เพื่อนๆครับ ส่วนมากในการลู่จะไม่ใช้ความเร็วมากเท่าไหร่นะครับ จะใช้แบบ ไปแบบช้าๆครับ ถ้าใช้ความเร็วเยอะ ไม่ค่อยเรียบครับ ส่วนมากเขาก็จะใช้ความเร็วแบบช้าๆ เขาจะเน้นเรียบครับ ยิ่งวิ่งไวยิ่งไม่เรียบครับ ไปนู้นเลยข้ามไปนู้น นี่ครับเพื่อนๆ คันของผม เอ็น ที สิบหก ผมจะ ทำหน้าที่ปาดเรียบนะครับ ส่วนธนกิจจะ มีหน้าที่กดนะครับ กดพวกเนินพวกมีตรงไหนสูงจะกดลงนะครับ กดลงไปที่ต่ำ ส่วน เอ็น ที สิบหก จะปาดเรียบตามตูดนะครับ ต้องแบ่งหน้าที่กันนะครับเพื่อนๆ ถ้าไปตามตูดกันมากก็ งานไม่ออกครับ ครับ ธนกิจกดอย่างเดียวครับ กดที่สูงลงที่ต่ำนะครับ ส่วน เอ็น ที สิบหก ผมมีสามเกียร์นะครับเพื่อนๆ เกียร์หนึ่งคือ slow นะครับ เอาไว้สำหรับเวลาติดลมหรือเดินบนท้องถนน ที่แข็งๆนะครับ เกียร์หนึ่งนี่ช้ามากครับ ส่วนเกียร์สองเอาไว้สำหรับ ไถครับ ไถนา หรือย่ำหรือลู่นะครับ เกียร์สามส่วนมากก็จะใช้ในการที่ใช้ความเร็วเยอะๆก็คือ เอาเวลาย่ำนะครับ ใส่เฟือย่ำ ส่วนมากผมจะไม่ใช้ ลู่นะครับ เกียร์สาม เพราะว่ามันไวจัดครับ มันจะพาให้ผลงานมันออกมาไม่ดีครับ ในการลู่ส่วนมากผมจะใช้เกียร์สองครับ ความเร็วพอดีพอดีครับ พวกใบหญ้าใบข้าวก็มันก็จะลอยนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันไม่จมครับ พวกใบข้าวนี่มันจะลอยบนผิวน้ำนะครับ พอน้ำมัน ไหลไปทางไหนใบข้าวก็ไหลตามน้ำไปครับ โน่นครับ ธนกิจ กดน้ำหน้าเสร็จแล้วครับ ข้ามอันแล้วครับ ถ้ามีคันกดนำหน้าอย่างเงี้ยมันจะงานมันจะออกมาไวครับ ถ้าเกิดเราลู่คันเดียวเรากดไปด้วยแล้วมาเก็บงานที่หลังนี่มันก็จะช้านะครับ สู้สองคันไม่ได้ครับ สองคันคันมีคันนึง กดนำหน้าอีกคันนึง ลู่ตามตูดครับ เก็บงาน งานมันก็จะเสร็จนาทีเดียวเลยครับ รอบเดียวเสร็จ พรุ่งนี้ผมต้องมาชักร่องให้เขานะครับ เดี๋ยว พี่ๆเพื่อนๆคอยติดตามชม พรุ่งนี้ ต่อไปครับ นี่ครับเพื่อนๆ หลังจากเราลู่เสร็จแล้วมันก็จะประมาณนี้ครับ เหลือแค่ชักร่องพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้เราจะกลับมาชักร่องอีกทีนึงครับ เพื่อให้เจ้าของนาเขาหว่านข้าว จากเดิม มีต้นหญ้าต้นข้าวเขียวขนาดนั้นนะครับ พอทำเสร็จแล้ว ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้กับทางช่องมนุษย์เทพ channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราพรุ่งนี้มาติดตามชมกันอีกทีครับ